วันนี้พวกเราจะมารีวิว HOT CUP หรือถ้วยร้อนโดยที่ ไม่ต้องต้มน้ำเลยแต่อย่างใด มาอย่างแรกก็
สองรสชาติที่จะรีวิวคือ
แกะ มีสองรสชาติก็คือหมาล่าและ
กิมจิ
กิมจินาเบะ อย่างแรกก็แกะ เลย แกะนะไม่ใช่แพะ แกะก่อน
อืม
<laughs> นี่ ในนี้ก็จะมีเครื่องปรุง ช้อนส้อม เราก็ต้อง เอาถ้วยข้างใน ออกมาก่อน นี่ มีสองถ้วยนะมีถ้วยนอกและถ้วยในแล้วก็ฝาปิด นี่ฉีกถุงฟอยล์นี้ออกเพราะว่าเป็น ตัวทำความร้อน ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเติมน้ำ ได้ยังได้ขอบล่างยัง ได้ละ เติมน้ำ นี่มันจะเริ่มพอง้
โอ
เดือดแบบนี้ แต่เรายังไม่ได้แกะนี่เลย มันจะ ความร้อนพอไหมเนี่ย ทีนี้เพิ่งเทน้ำ เทไปแล้ว
ตีไปแล้วด้วย โอ้
เว้ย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  เราแกะนี่ไม่ทันอ่ะจริงๆแล้วต้องปรุงก่อน
ช้อน
แกะลำบาก
เหนียวจริงเหนียวจริง ใส่ลงไปเลย
อย่าลืมใส่น้ำไปในมาม่านะ ไม่สุกนะ
ใส่เครื่องปรุงตามลงไป เครื่องปรุงหอมมาก
หืมหอมจริง
นี่รสหม่าล่า ได้ยังลูกหิน
เอาอะไรมาแอดนะเธออะ
นี่มีหมูมีผัก ที่เราจะเอามาใส่ลองดู ใส่น้ำก่อน เดี๋ยวจะร้อนไม่ทัน
โอ้ย
เอาละ เราจะใส่ผัก ผักเราปลูกเอง ใส่ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวล้น มันเป็นถ้วยแบบ เฉพาะกิจ ใส่แบบพิธี และเราอยากจะลองไข่หมู มันจะเสี่ยงเกินไปไหม ใส่ไป1ชิ้นแล้วกัน แล้วเราก็ปิดฝา โอ้ย ปิดผิดด้าน
อ่ะอันนี้คือปิดฝาแล้วใช่ไหม
ใส่หมูไป1ชิ้น ลองดูว่าจะสุกไหม
อันนี้ที่ยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวรอดูของหินกำลังให้พ่อแกะให้อยู่
เนี่ยไม่ได้โอเค แล้วก็ใส่มันลงไปอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุง ว้าย
เรียบร้อยกระจาย
<laughs>
กระจาย
เรียวๆครับ
เรียบร้อยเป็นไง กินยันขาเลย
เฮ้ย
หอมอ่ะหอมกลิ่นดี
หอมเหมือนกันอันนี้ก็หอม
แรง
นี่มีสมาชิกมากวนด้วยดู ทุกคนเพิ่งไปเอามาใหม่ ใส่น้ำยัง
เราก็ใส่น้ำเลย
มาเดี๋ยวพี่ช่วยมือเปื้อนเปื้อนไปแล้วล่ะ
เอาเลย เอาเลย จวด
โอเคไม่ต้องเยอะมากใช่ไหม
ครับ
ใส่ผักไหมอุ้ยหอมอะของหินอะมีกิมจิที่จะเอามาใส่เพิ่มใส่ไหมยังก่อนเดี๋ยวค่อยแก้มได้
เรากินแบบ ไม่ใส่อะไรเลย
ปิดฝา
ลองดูว่ารสชาติ original เป็นยังไง เดี๋ยวดูกันจ้ะ
โอเค จากนั้นพวกเราก็รอปิดฝา10 นาทีแล้วเรามาดูกันว่าข้างในจะสุกหรือไม่สุกนะคะ
หลังจาก10 นาทีผ่านไปเราก็มา
อุ้ยร้อน
เบิงดูเด้อนี่นี่นี่มีควันด้วย แทนแทนแทน น่ากินวะล่ะ
เดี๋ยวให้เปิดทีละอันนะ
นี่ลองดูนะหมูสุกไหม เฮ้ย หมูสุก หมูสุกเลยนะ นี่
อาจารย์กินข้าวปะ
หมูสุก
ถึงได้ปะ
ทุกคน ใส่หมูได้เลย ยังไง
อ่ะไหนดูอีกคน
ไป ลองดู
โอ้ โอ้ น่ากินมาก กลิ่นหอมมาก
เอาแล้วนะ หนูสิลองหมูแล้วนะว่าสุกบ่ มีรสหมาล่า อุ๊ยอุ๊ยร้อน โหร้อนจริงนะทุกคนร้อน ควันขโมงโฉงเฉงเลย หมูสุก อร่อยทุกคน หมูสุกเลยนะความร้อนใช้ได้เลยอ่ะ
อร่อยมาก
สำหรับ คลิปรีวิว ครับ HOT CUP ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ขอตัวไปกินก่อน
สูงอีกอ่ะ
อร่อยมาก ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ ช่อง GM สไตล์ บ๊ายบาย <coughs> ฉุน
อืม